สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสั่งของพิมรี่พายมานะคะ ตักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า ตักหนึ่งนั้นจะมีอะไรบ้างนะคะ ข้างใน เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยค่ะ พร้อมๆกันเลย ได้เลย เป็นตา แมว ไม่เป็นไร สั่งมาหนึ่งตัก พริกทอด100พริกทอด200 300เอ๊ะตักยังไงได้แต่พริกทอดกันเนี่ย น้ำปลาร้า60ซอส เท่าไหร่คะ60และนี่ น้ำหอม หมด iPhone ไปไหนคะทองล่ะ ทองกับ iPhone เงินไปไหนอะไม่ได้เลยเหรอ โอ้ เนี่ยค่ะ500โอเค